การจัดเรียงไขมันเบ้าตาคืออะไร เป็นการทำหัตถการเสริมร่วมกับการทำตาสองชั้น เหมาะกับคนที่มีเบ้าตาลึกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจากกรรมพันธุ์ เป็นจากวัยที่มากขึ้นแล้วไขมันมันฝ่อ หรือว่าบางคนเนี่ยทำตาสองชั้นมา แล้วโดนตัดไขมันส่วนเกินเนี่ยเยอะเกินไปทำให้เบ้าตาลึก ไอ้ตรงเนี้ยที่ปกติเนี่ยเราจะอูมออกมาแบบนี้ใช่ไหม เขาก็จะลึกเข้าไปทำให้พับคล้ายๆเหมือนเป็นชั้นตา จริงๆแล้วเนี่ยเป็นบริเวณของหนังที่มันโค้งพับไปกับกระดูกเบ้าตาตรงนี้นะคะ ถ้าทำตาสองชั้นโดยไม่ได้แก้ไขปัญหาตรงนี้เนี่ยหนึ่งคือคนไข้อาจมีโอกาสเป็นตาสามชั้นได้จากหนังที่มันพับอย่างที่หมอบอกนะคะ หรือสองอาจจะไม่ได้เป็นตาสามชั้นหรอก แต่ว่าชั้นตาจะไม่โค้งสวย เพราะว่าบริเวณหัวตาตรงนี้นะคะ มันจะเป็นจุดที่มีเบ้าตาลึก หรือว่ามีไขมันหายไปเนี่ยเป็นจุดแรกๆเลย เพราะฉะนั้นเวลาเราทำตาสองชั้นมาเนี่ยมันก็จะพับไปนะคะ แล้วก็ไปโค้งอยู่ตรงนี้ แล้วก็พับลงมา เป็นรูปทรงชั้นตาเหมือนตัว แอล ทำให้หลายคนมาปรึกษาหมอเนี่ยถามว่าคุณหมอคะทำไมหนูทำตามาแล้วตามันไม่โค้ง เคสนี้นะคะเป็นตัวอย่างของเคสที่มีปัญหาเบ้าตาลึกก็จะเห็นได้ว่าบริเวณที่หมอบอกเนี่ยก็คือตรงหัวตาตรงนี้นะคะ จะมีความลึกเข้าไปเคสนี้เนี่ยเขาไม่เคยทำตาสองชั้นมาก่อนนะคะ จะเห็นได้ว่าชั้นตาธรรมชาติของเขาเนี่ยนะคะ มันจะโค้งขึ้นมาอย่างนี้ปึ๊บพอถึงหัวตามันจะลงมาแบบนี้เห็นไหมข้างนี้ก็เหมือนกันโค้งขึ้นมาแล้วก็ลงมาแบบนี้นะคะทำให้ดูไม่สวยงามแม้ว่าจะเป็นชั้นตาธรรมชาติก็ตามนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกเห็นป่ะมันจะมีตาเป็นสามชั้นหนึ่งเส้นนะแล้วก็อันนี้อีกหนึ่งเส้นนะคะ พวกนี้สามารถเกิดขึ้นได้แม้ว่าคนไข้จะเคยทำตาหรือว่าไม่เคยทำมาก่อนนะคะ แล้วก็วิธีแก้ไขเราก็เอาไขมันจากบริเวณตรงนี้ย้ายมาวางไว้แถวๆนี้ ร่วมกับการแก้กล้ามเนื้อตาอ่อนแรงในบางเคสที่มีปัญหาตาปรือร่วมด้วยนะคะ อย่างเช่นในเคสนี้เนี่ยเราก็จะเห็นว่าคนไข้เนี่ยลืมตาได้แค่ครึ่งตาดำ การแก้กล้ามเนื้อตาเนี่ยจะไปช่วยทำให้การลืมตาของคนไข้ดีขึ้น มันก็จะไปดันบริเวณตรงนี้ที่มันลึกเนี่ยให้เต็มขึ้นมาได้จากเนื้อเปลือกตาที่มันเปิดมากขึ้นเนี่ยแหละ แล้วก็อันนี้คือรูปที่หลังทำนะคะ จะเห็นได้ว่ารูปตาของคนไข้นะคะ บริเวณจุดเดิมตรงนี้ที่เมื่อก่อนเนี่ยมันเคยโค้งขึ้นมาแล้วก็ลงมาอย่างนี้เนี่ยพอมันมีเนื้อมาเติมบริเวณนี้มากขึ้นเนี่ยตามันก็อิ่มทำให้มันมีน้ำหนักทับเปลือกตาตรงเนี้ยลงมาทำให้มันไม่โก่งแล้ว เพราะฉะนั้นรูปตาคนไข้ก็จะโค้งสวยงามแบบนี้แล้วก็อิ่มเต็มเลยค่ะ การทำตาสองชั้นร่วมกับการจัดเรียงไขมันเนี่ยนะคะ เทคนิคของหมอเนี่ยก็คือมีข้อดีว่าคนไข้ไม่ต้องไปเจ็บตัวหลายจุด คือไม่ต้องดึงไขมันจากต้นขาหรือหน้าท้องมาไว้ที่เบ้าตานะคะสองก็คือมีความเป็นธรรมชาติมากกว่า แล้วก็สามโอกาสการติดเนี่ยแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ แต่ว่าข้อเสียคือถ้าคนไข้เนี่ยตาลึกมากจริงๆเนี่ยมันจะเติมได้ไม่เต็มนะคะ ในกรณีอย่างนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องเอาไขมันส่วนอื่นมาช่วย ซึ่งส่วนมากหมอจะแนะนำเอาไขมันจากเปลือกตาล่าง ถ้าคนไข้ยังไม่เคยตัดถุงใต้ตามาก่อนนะคะ
Dr.Vii Aesthetic Clinic.